สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอับครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ Asia Camper นนทบุรีนะครับ ข้างหลังผมนี้คือเจ้าโม่งน้อย วันนี้เราจะมาชมกันว่า โม่งน้อยคันนี้มีอะไรที่พิเศษ ต้องเรียนถามคุณอัดว่าจุดเด่นของโม่งน้อยคันนี้คืออะไรครับ
ง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็คือ รถ camper van ที่เหมาะสมกับประเทศไทย
อืม อืม
นะครับ มีอะไรบ้าง 1 เป็นรถ toyota
ครับ
2 คือภายในที่สามารถนอนได้
อืม
3 คืออุปกรณ์การเก็บของ
ครับ
4 คือระบบไฟและแอร์ครับ
อ๋อ เรียกว่าครบสมบูรณ์เลยทีเดียวใช่ไหมครับ นี่
สำหรับประเทศไทยผมแนะนำเลย เท่านี้แหละที่คุณจะออกไปเที่ยว ได้โดยทั่วไทยเลย เพราะว่าทุกที่มีห้องน้ำมีระบบไฟมีอะไรหมด งั้นแค่นี้เพียงพอแล้วครับ
อยากจะขออีกสักคำถามหนึ่งนะครับ เนื่องจากดูนี้รถคันนี้เหมือนคล้ายสไตล์รถบรรทุกเนาะ
ครับ
อย่างนี้เราจดทะเบียนยังไงครับ
อย่างคันนี้เนี่ยเราจดเป็นป้ายเขียวครับ
อืม
เป็นรถบรรทุกก็คือเราจะไม่มีเบาะนั่งด้านหลัง
อืม อืม
นะครับ ไม่มีเบาะนั่งแล้วก็มีเฉพาะคนขับและคนนั่ง เวลาเราไปจดเนี่ยไปจดป้ายเขียวก็เป็นรถบรรทุก
ก็คือไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำ
อันนี้ก็เรียกว่า ตรงและน่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับวันนี้ผมพาพี่สิงห์มาดูรถคันหนึ่งครับ คันนี้ ผมให้ชื่อ Edition เขาว่านิเซโกะ Edition นะครับนิเซโกะเนี่ยก็คือภูเขาหิมะที่ฮอกไกโดนะครับและคันนี้เป็นรถ Toyota และเป็น Hiace จากประเทศญี่ปุ่นก็ให้เป็นนิเซโกะ Edition สำหรับคันนี้นะครับ มันมีความพิเศษครับพี่สิงห์ก็คือผม อยากให้เป็นโมเดลหนึ่งสังเกตถ้าส่วนใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะทำในรถโฟล์ก นะครับแล้วก็รถโฟล์กเนี่ยบางคนที่แบบไม่ถนัดรถยุโรปก็จะมองว่าเฮ้ยทำไมต้องมาใช้รถโฟล์กด้วย มัน toyota ล่ะไม่ทำล่ะก็ ส่วนตัวผมเองอ่ะผมชอบรถ toyota อยู่ละแล้วก็รถตู้ทุกรุ่นอยู่ละงั้นวันนี้ผมก็เลย ซื้อรถสักคันหนึ่งที่สภาพโอเคละมาทำถามว่าทำเพราะอะไร อยากทำครับ ชอบผมเป็นชอบแต่งรถก็เลยวันนี้เสร็จเรียบร้อยก็ชวนพี่สิงห์มาช่วยดูว่าเอ้ยคันนี้เป็นไงบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวผมมาแนะนำให้เลยว่ามีอะไรบ้างคันนี้ไป คันนี้เป็นรถปี 2006 นะครับ 2006 ดูเก่าแต่จริงๆก็คือวิ่งมาแค่ 200,000 กว่ากิโลนะครับแล้วก็รถสภาพที่ได้มาเนี่ยดีค่อนข้างดีเลยเราก็เลยเอามาปรับสภาพเช็คเครื่อง ล้างแอร์ถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทั้งหมดเลยแต่งหน้าทาปากใหม่นะครับสังเกตด้านหน้าเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีดำเม็ดนะทำใหม่นะพ่นใหม่ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นรถสำหรับ ตัว Hiace รุ่นสุดท้ายของประเทศไทยอ่ะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพ่นเป็นสีเทาเม็ดตามสไตล์ของ Asia Camper เนี่ยเราก็จะทำแบบนี้เพื่อให้มันมีเอกลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นถ้าสังเกตรถที่มีสีตุ่นๆกันชนดำเม็ดกระจังหน้าเทาๆเนี่ยก็จาก Asia Camper ด้วยคอนเซปต์นี้เสร็จเนี่ยสีที่เราเลือกใช้อะครับมันเป็นสี ถ้าเห็นญี่ปุ่นนะมันจะมีรถ Hiace รุ่นนี้ยังขายเป็นป้ายแดงที่ญี่ปุ่นอยู่ นะครับ ซึ่งออปชันเขาแตกต่างแหละแต่บ้านเรามันไม่มีละบ้านเราเป็นรถตู้ Hiace หน้ายาว คันนี้ผมก็เอา Hiace รุ่นนี้ ที่หน้าตาเหมือนญี่ปุ่นนี่แหละและทำสีเดียวกับที่ญี่ปุ่นเลย สีเนี้ยมันเป็นสี urban ที่มันจะมีอยู่2สีครับมีสีกากีกับสีเทาเขียวตัวนี้แหละ ซึ่งตัวเนี้ย ก็ไปขอโค้ดจากเพื่อนชาวญี่ปุ่นเลยนะว่าที่เขาถนัดเรื่องของ Hiace นี่เลยว่าโค้ดรหัสสีตัวเนี้ยของนกแก้วอ่ะ มันคือโค้ดอะไร ก็มีนะเดี๋ยวผมส่งไว้ให้ก็ได้ครับเผื่อใครอยากทำก็เนี่ยตอนนี้ก็เป็นสีนกแก้วและเกอร์นกแก้วครับ ก็มาเป็นคันนี้ เรียกว่านิเซโกะ Edition หลังจากภายนอกเสร็จนะครับสีเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ล้อผมว่าล้อมาใส่ล้อ ล้อเนี่ยเป็นล้อที่เราเลือกมานะครับเป็นของ Asia Camper เนี่ยเราก็จะมาปรับแต่งด้วย spacer ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยเป็นแบบนี้สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับจะไม่ดำเลยนะจะเป็นเทาดำการสีเทาดำเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ย มันดูมีมิติในมุมผมเนี่ยผมมองว่ามันมีมิติมากกว่าที่เราจะใช้สีดำอย่างเดียว งั้นเราก็เลือกล้อนี้ขอบ 16 ดูประกอบคู่กับยาง BF Goodrich ครับ ตัวนี้เป็น KO2 นะครับ ขนาดนี่215 70 R16 นะครับ ซึ่ง ขนาดเนี้ยเป็นขนาดที่พอดีไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปกับรถ Hiace โม่งน้อย แล้วก็ไม่ติดไม่ต้องยกนะ ซึ่งอันนี้ผมก็ใส่ละ4ล้อเรียบร้อย ช่วงล่างผมใช้ ของ Profender ทั้ง4ต้นเลย นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ทำมาเพื่อแต่งเพราะอยากแต่ง นะครับเรียบร้อยไม่ได้วิ่งไปไหนแล้วครับ แล้วก็อ๋อตัวนี้เป็นรถตัว GL ครับพี่สิงห์เป็น GL ก็คือว่าเป็นรถที่ออกมาจากโรงงานไม่ใช่ตู้ทึบมันจะมี2แบบคือตู้ทึบกับเป็นตัว GL GL เนี่ยจะมีแอร์มากับรถด้วยแล้วก็มีกระจกไฟฟ้าคันนี้เป็นตัว GL พอล้อเรียบร้อยเราก็จะติด ด้วยคอนเซปต์แรกเนื่องจาก Asia Camper เป็นตัวแทนของ ARB เราก็จับ ARB ใส่ทั้งเซตเลย Base Rack Base Rack พี่สิงห์มาดูนี่ Base Rack Base Rack เห็นไหมพี่สิงห์ดูครับว่ามันบางมันบางเล็กๆเองอะ แล้วมันก็เบา อันเนี้ยเป็นอันแรกๆเลยครับ เพราะว่า base rack สำหรับ ARB ช่วงแรกเนี่ยมันมี2เมตร10ตัวเนี้ยเป็นช่วงแรกแรกๆที่มาเนี่ยก็คือ2เมตร40เราเลือกใช้2เมตร40เพราะว่า ARB เนี่ยทำ rack ให้รถตู้2เมตร40แล้วเนี่ยเลือก2เมตร40คู่กับ awning ครับ awning ตัวนี้เป็น awning เขาเรียกว่า Black Series แล้วก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ awning ของ ARB เนี่ย ผมมาชอบมาก เพราะว่าการที่เขา เรียกว่าการที่เขา เป็น awning แบบ manual เนี่ยแล้วมันดีตรงที่ว่ามันสามารถต่อห้องข้างล่างได้ครับ นะ
อ๋อเป็น awning room ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ awning room ได้เนี่ยตัวเนี้ยแล้วมี awning room ด้านล่างได้อีก
อืม
awning room เนี่ยมันดียังไง พี่สิงห์นอนได้เลย พี่สิงห์นอนข้างล่างในห้องใต้เนี้ยขนาด2เมตรคูณ2 2เมตร50คูณ2เมตร50ได้เลย ห้องห้องหนึ่งอ่ะ
อ๋อสามารถขยายพื้นที่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเราแบบไปหลายคนเนาะเราก็นอนตรงนี้ก็ได้ และห้องของ ARB เนี่ยเดี๋ยวผมส่งรูปให้พี่สิงห์ดู คือมันจะมี หน้าต่างมีมุ้ง เราจะเปิดโล่ง มีมุ้งอย่างเดียว หรือเป็นผ้าใบอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน นะครับนั้นเนี่ยเราติดไปละเรียบร้อย อันนี้ของ ARB และ Accessory ที่อยู่กับบน ARB เนี่ยก็คือ
ครับ
กล่องถังน้ำยางอะไหล่เนี่ยมี gadget ได้หมดเลย ซึ่งซื้อเสริมใส่ได้เลยครับ
อ๋อเป็นชุดของเขาเลย
ไหนๆพูดถึง ARB ผมพูด ARB อีกอันนะพี่สิงห์ นี่
ว้าว
พูดถึงเรื่อง ARB ก่อนนี่ครับ
โอ้โหดินชักยาวขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
นี่คือ ใช่ พี่สิงห์พูดถูกตัวนี้ยาวที่สุด ของ ARB เลยครับ ยาวถึง1เมตร70นะครับ1เมตร70นะมีอันนี้ได้อีก
อ๋อมาวางของอะไรก็ได้
ใช่ที่สำคัญ
แข็งแรง
แข็งแรง
ทนทาน
เอ้ยผมว่ามันดีครับนี่คือโจทย์ที่ผมอยากเอามาใส่ ผมอยากลองว่า สิ่งของมันเป็นยังไงบ้างนะครับงั้นเวลาถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยของคันนี้เราใส่ตรงนี้ได้ ก็ใส่พวกเก้าอี้ก็ได้2ตัว อีกข้างหนึ่งจะใส่ เครื่องครัวก็ได้ครับ
โอ
ถ้าอยาก้ทำอะไรเร็วๆก็ยกออกมา วางเตา
โอ้ น่าใช้มากเลย
ดริปกาแฟ อันนี้ก็ได้ครับ ซึ่งอันนี้ยาวสุดคือเมตร70ราคาก็ ยาวพอๆกับ เขาครับ แต่ก็ของพวกนี้มันก็จะมีเฉพาะรุ่นเหมือนกันนะครับสั้นกว่าอะไรกว่าก็มีครับ
ในนี้เปิดแล้วเรามาโชว์ ด้านหลังกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างทำอะไรไปบ้าง
อ่ะ ถ้าด้านหลังก่อนแล้วกันเนาะจริงๆก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ครับ
พอทำครัวไฟข้างหลังรถใช่ไหมครับ
พอเราเปิดเราก็มีไฟ แล้วก็ถ้าเวลาเรานั่งอยู่ครับ มีผ้าม่านตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้ทำอะไรครับทำเพื่ออะไรครับ
ก็คือสมมุติถ้าเราเปิดนะครับเวลาแดดมันส่องข้างเนี่ย เล็กๆน้อยๆเอียงเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่โดน
อ๋อ ไม่โดน
เราก็จะนอนนั่งเล่นอยู่ได้
อ๋อมีทั้งสองข้างเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่อันเนี้ยของแนบมารถยนต์เนี่ยแหละครับ
อ่า
ก็ เราเป็นคนผลิตเองงั้นตัวเนี้ยเราก็อยากได้กับรถรุ่นไหนรถตู้หรือใครมีก็มาได้ครับ
อ๋อสามารถทำได้หมดเลย
ใช่
อ๋อใช้เป็นเป๊กใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ เนี่ยเวลาปิดมันก็
ยัง มืด
ลงมาได้เลยโทษนะครับ อึ๊บ เนี่ยปึ๊บ ได้เลยแล้วก็พอเปิดปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาได้เลยครับ
อ๋อ อืมเขาก็จะทรงสภาพ ของเขาเลยเพราะว่าเป็นเหมือนเนื้อผ้าที่มีความยืดหยุ่น
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ทีนี้ไหนๆเราหลังรถแล้วเรามาดูกันให้จบเลยว่าหลังรถมีอะไรบ้าง
ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของครับเราก็ใส่ของได้อีกนะครับ
อื ม
ด้วยคอนเซปต์ทีแรกอ่ะเราอยากได้ตู้นี้แหละแล้วกะว่าจะให้นอนข้างบนเลย แต่มันมีฟังก์ชันเนี้ย
อ๋อขยายมา
เราก็เลยรู้
ได้ประโยชน์
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้านอนบนนี้เนี่ย เราก็จะเลื่อนอันเนี้ยออกมาไม่ได้ ก็เลยต้องจัดการบิ้วขึ้นไปอีก
จริงๆวัสดุพื้นผิวตัวนี้ก็นุ่มนวลนะครับเหมือนสักหลาดเลยทีเดียว
จริงพี่นอนได้เลยคือตัวเนี้ยถ้าเราไม่นั่นอะไรนะเรานอนบนนี้ได้เลยครับ
อืม ครับ
แต่เราก็อยากให้ฟังก์ชันว่านอนเราก็ยังพอใช้ตัวนี้ได้อีกก็เลยเบิ้ลตัวนี้โครงเหล็กขึ้นไปอีกทีหนึ่ง
ใช้งานได้ ครับ
ครับ ส่วนคอนเซปต์ภายในครับพี่สิงห์ ครับคอนเซปต์ภายในเนี่ยที่ผมอยาก ชวนพี่สิงห์มาดูคันนี้ก็เพราะว่าถ้าสังเกตถ้าคันอื่นเนี่ย ผมก็จะใช้เป็นเหมือน full camper ก็มีครบทุกอย่างมีทั้งน้ำมีทั้งไฟ มีทั้งตู้เก็บของ แล้วก็เรื่องของความสวยงาม แต่คันนี้ผมมองว่ามันเป็นรถที่เขาเรียกว่า ผมว่ามันเป็นคอนเซปต์สำหรับการท่องเที่ยวด้วย camper van ในเมืองไทย ได้ไหมพี่สิงห์ว่างั้นได้ไหมครับ
ก็คือหนึ่งนอนได้ พักผ่อนได้เวลาฝนตกก็มีน่าจะมีที่นั่ง
ได้มีโต๊ะตรงกลางได้
ได้พักได้มีโต๊ะตรงกลางได้
ใช่
สามารถทำงานได้
ครับ
ครับและที่สำคัญคือก็คือตอนนี้มีความกว้างยาวเท่าไหร่ครับพอปูแล้ว
ที่ ตัวนี้อยู่ที่1.20 เมตรนะครับแล้วก็ยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตร80เมตร 90เมตร90 ครับ
อ๋อความ โอ้คนไทยสบายๆนอนได้เลย
นอนได้เลย ก็ ถ้าสังเกตถ้าผมจะคุยด้วยก็คือจะบอกว่ารถในประเทศไทยถ้า camper van จริงๆเนี่ย เราอ่ะขอให้มีที่นอน
อ่าใช่ที่หลบ
เพราะว่าบ้านเราอ่ะเวลาเรา ไปเที่ยวอะครับเราก็จะนั่งอยู่ข้างๆรถ เราไม่ค่อยได้นั่งในรถหรอก
ครับ
ถ้าด้วย
อืม
คอนเซปต์คือเที่ยวนะครับ
ครับ
ก็แบบนี้ผมว่าตอบโจทย์แล้วเวลาเรานั่งครับของพวกนี้เราใส่ได้
อ๋อมี
ช่องใส่ได้หมดเลยครับเนี่ยเวลาจะหยิบอะไรที่แบบเรานั่งได้หมด
ที่เปิด อ๋อเป็น soft close ด้วยครับเป็นอะไรด้วยทั้งสี่บานเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับเนี่ย บานเลยใช่ครับ แล้วก็ตรงนั้นก็ยังนั่งได้ถ้าสังเกตดูเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในอีกทีตรงนั้นก็จะเป็นระบบไฟทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผ้าม่านเหมือนเดิมครับผ้าม่านขาดไม่ได้ครับ อันนี้เป็นรหัส NA33 ก็ของ NAP ม่านรถยนต์นะครับสังเกตดูครับเป็นกระดุมนะครับเป็นนิสไตล์ก็จะมีที่ NAP ที่เดียว
อืมอย่างนี้
นะครับ เวลาปิดหมดก็เป็นส่วนตัว
เวลาปิดหมดก็มีความเป็น private นะครับ
เป็นส่วนตัว
โอเค
เดี๋ยวพับ
วัสดุพื้นผิวที่ทำในส่วนของหลังคานี่ครับ
ครับ
ทำจากวัสดุอะไรครับ
ข้างบนเนี่ยเราปูพื้นไม้ใหม่แล้วก็ตี ระแนงด้วยไม้โอ๊กนะครับก็คือตีครอบหมดเลยแล้วก็ใส่ระบบไฟเข้าไป ดังนั้นเวลากลางคืนเนี่ย ก็แสงสว่างเหลือๆเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูว่าแสงก็จะสวย ในเวลากลางคืนแล้วก็จะมี uplight หรือจะ downlight ก็ได้ก็ uplight ก็ไว้สำหรับ เขาเรียกว่ากลางคืนสลัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจะเป็นเดินเส้นใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แล้วก็ ตัวนี้เราก็จะไม่ได้มีระบบน้ำอยู่ในรถนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกด้วยคอนเซปต์เราอยากให้มันง่าย แล้วก็เป็นตัวอย่างสักคันหนึ่งสมมติถ้าใครอยากจะหารถสำหรับ วัยเกษียณที่จะเอาไปเที่ยว แล้วยังนึกไม่ออกจริงๆว่าจริงๆแล้วเราเที่ยวด้วย camper van จริงมันคือเที่ยวด้วยอะไร คือเอาที่นอนนะครับถ้าถามผมนะผมมองว่าคือที่นอนสำคัญสุดแต่ถ้าชอบ ความสวยงามฟังก์ชันเล็กๆ gadget เล็กๆเนี่ยก็ทำแบบ full camper ที่เราทำในรถ T3 T4 ที่เคยได้รีวิวมาอย่างนั้นก็ เขาเรียกว่า มันเป็นความชอบอีกแบบหนึ่ง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกัน
ครับเดี๋ยวผมพาพี่สิงห์ไปดูข้างใน นี่
อ๋อเรียบง่ายมากเลย
เรียบๆนะครับ ก็ขึ้นมา ในส่วนของตรงนี้เป็นฟังก์ชันของเรื่องของระบบไฟ หลายคนคงจะถามผมว่าอ้าวแล้วทำแบบเนี้ยมันจะเปิดเครื่องได้ไหม
อ๋อ
ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือเอาเนี้ยเราถอดออกได้แล้วก็ยก service เครื่องได้เหมือนเดิม
อ๋อคือตรงนี้จะต้องเปิดดูแลเครื่องใช่ไหมครับ
นี่ด้านนี้เปิดดูแลเครื่องขึ้นมา
อ๋อ อ
แล้วตัวนี้เราก็จะเอาออกไปได้ เพื่อที่จะเปิด service เครื่องได้ นะครับ เบาะหน้าสังเกตครับเบาะหน้าของ Hiace โดยปกติเรายังใช้เบาะเดิมอยู่นะครับ สาเหตุที่ใช้เบาะเดิมเนี่ยผมว่ามันก็ทรงมันก็สวยอยู่ แต่มีข้อดีหนึ่งที่ว่าผมตัดเบาะตัวกลางอ
อืม
อกไปเพื่อให้มันเป็นเบาะแยก แล้วก็สร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถเก็บของ
อ๋อมาบิวด้วยนะครับ
ใช่บิวตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ
ก
ก็ขึ้นมาให็ม่ใช้ได้
สะดวกมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนผ้านี้ด้วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ตัวผ้าเบาะเนี่ยก็จะเป็นผ้าของ Asia Camper ก็คือจะเป็นลาย ตัวนี้จะเป็นลาย SC02 นะครับ ก็จะเป็นของที่นี่ที่เดียว
นี่ไงมีเครื่องหมายด้วย
ครับ ก็
สวยงามทีเดียวครับ
และด้านหน้าก็จะปูใหม่นะครับ ปูด้วยพรมกระดุมเรียบร้อย ติดหน้าจอAndroid นะครับ ก็เครื่องเสียงครบเรียบร้อย มีกล้องหน้ากล้องหลัง
โอ้เรียกว่า ค่อนข้าง perfect สมบูรณ์พร้อมกับการออก camping เลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่เขา camping แล้วก็เรื่องของอารมณ์ด้วย ได้ใช้งานแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ว่าเอ้ยมันใช้งานได้จริงได้ฟินอะเอาไว้ง่ายว่าฟินนะครับ พอเรื่องของระบบไฟครับ มาดูกัน นะครับนี่ เราก็จะมีสวิตช์ไฟ
อ๋อก็จะมีตัว display สถานะของแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีตัวเป็น USB หรือพอร์ต 12 โวลต์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ปลั๊ก 220 ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็คันนี้เห็นอย่างนี้ผมมี แอร์แล้วนะครับ
อ๋อคุณอัดทำแอร์แล้วเหรอครับ
แอร์ ใช่ใช่ นี่ครับด้านหลัง แอร์จะอยู่ช่องหลังนะครับกลมๆทั้งหมด
อ๋อ
5 ช่องที่เห็น
นี่ผมพูดได้เลยนะว่าดูแล้วทำเนียนมากเลยก็คือ ดูกลมกลืนกับ การบิวเฟอร์นิชภายในเนาะ
ครับ
ดูค่อนข้างกลมกลืนเลยทีเดียวตัวนี้เป็นแอร์12และ24ครับ
อันนี้ใช้แอร์ 24 คู่กับแบต280 แอมป์
อื
24 โวลต์ก็จริงๆแอร์เนี่ยก็ใช้ได้ประมาณสัก
ม
2 คืนนะครับ สบายๆ นะครับ แล้วก็มีการชาร์จรถชาร์จรถได้ แล้วก็ชาร์จไฟบ้านได้นะครับ ส่วนระบบโซลาร์เซลล์จริงๆ เราก็เตรียมไว้แต่เราไม่ได้ติดแผงก็เลยยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ
เพื่อความสะดวกอ่ะในตัวรถอะครับ ผมก็ยังทำตัวรีโมทตัวนี้สำหรับแสงสว่างไว้ให้เหมือนเดิม ในรถทุกคันก็คือสมมุติถ้าเรานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะใช้รีโมทได้นะครับ แล้วก็มีไฟข้างรถตรงประตูสไลด์ข้างบนตัวนี้ก็มีนะครับ มี uplight อีกเส้นหนึ่ง uplight เนี่ยเวลากลางคืนเราไม่ต้องการแสงสว่างเยอะเราปิดดาวไลท์ครับ แล้วตัวนี้ uplight แสงมันจะเรื่อยๆสวยครับ เนี่ยเวลาอยู่ได้จริงเนี่ยเราก็นอนเล่นตรงนี้เลยครับ นั่งเล่น แล้วผมมีโต๊ะให้อีกตัวหนึ่งตรงนี้
ครับ ครับ ไหนคุณอาจลองนอนที่ครับว่าพอหัวตรงนี้ถึงนี้ประมาณ
อยู่ได้เลย นี่ นอน
คุณอาจสูงเท่าไหร่ครับ
171ครับ
170อ๋อพอดีก็มีปลายเท้า
นอน ใช่
ตรงนี้ก็มีหมอนหนึ่งใบก็
สบายแล้ว
สามารถ
แต่ก็คือ
ที่จะนอนได้
ผมก็ถ้าสมมุติถ้าใครตัว สูงกว่าผมอะเนาะผมก็ยังทำให้อีก option หนึ่งก็คือว่า เรายังเลื่อนตัวนี้ออกมา
อ๋อขยายไซส์ได้
แล้ววางเบาะเพิ่ม ใช่
แล้วก็วางเบาะเพิ่มอีกทีหนึ่ง
ใช่
โอ้นี่เรียกว่าละรองรับการออกแคมป์จริงๆ ตัวนี้ก็จะมีโต๊ะอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
นั้น มีโต๊ะครับติดให้ตัวหนึ่งไว้วางไว้นั่งทานอาหารตอนกลางวัน
อืม
หรือตอนกลางคืน
ครับ
แล้วเวลาเราอยากเป็นส่วนตัวครับประหยัดแอร์ด้วยม่านกั้นกลาง
อ๋อปิดม่าน
นี่ม่านกั้นกลาง
อ๋อ อ๋อครับ private นะครับเนี่ย
เนี่ย
คือเหมือนกับเราเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรในนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็สมมุติเราจะนอนแล้วขับรถไปก็ได้ครับ ปิดหมด นะครับ
โอ
ก็ถือว่า
้
เราก็สามารถอยู่กลางคืนได้อย่างสบายๆง่ายๆ แค่นี้เองเราก็อยู่ได้แล้วครับเพราะว่าลานกางเต็นท์เดี๋ยวนี้ มีห้องน้ำครบมีทุกอย่างครบหมดแหละแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ
ที่นอนดีๆกว้างๆนอนสบาย
ที่นอน ใช่ หรือผมจะเรียกง่ายๆว่ามีผ้าปูผืนเดิมทุกคืน
<laughs>
นะครับก็ พื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องยางนะครับลายไม้ที่แมทคู่กับ สีกับภายในรถที่เราเลือกให้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือการคุมโทนเลยนะครับเนี่ย ให้เป็นมิติเดียวกัน
ใช่ครับ ก็ คันนี้ พิเศษนิดนึง กันเป็นล้อเป็นโดนมุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตัวนี้ให้มันเป็นโค้งมนเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็มีแท็กด้วยนะฮะของแท้ครับ Asia Camper ของแท้
ครับ
นะครับ
น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ
ก็เรียกว่าครบอะครับพี่สิงห์ส่วนถ้าใครอยากเอาของอะไรไปเพิ่มเติมก็ยังมี rack ไว้ข้างบนอย่างที่ผม เสนอให้เมื่อกี้
ครบจบในที่เดียว Asia Camper ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ผมดูแล้วประทับใจมากเลย
ครับ
เคยเห็นแต่คุณอัดทำพวก T3 T4
ครับ
ตอนนี้ทำโม่งน้อยแล้ว แถมยังมี Air Condition ด้วยเย็นสบายมากเลยทีเดียว และรวมทั้ง Accessory และ Option เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างดีมากเลยเป็นของ ARB ซะด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเนี่ยครับคุณอัดครับ ราคาคันนี้ที่เราทำไป จะแยกตัวรถหรือว่าจะรวมทั้งตัวรถเลยเท่าไหร่ครับ
คันนี้ผมรวมไปให้เลยแล้วกันครับพี่สิงห์เพราะว่า ถ้าแยกไปอ่ะมันรายละเอียดมันจะเยอะมากเพราะว่าจริงๆอย่างคันนี้ผมก็อยากทำเพราะว่าผมชอบแต่งรถก็ซื้อมาทำ
อืม ครับ ครับ
ถ้ารวมตัวเลขเคยรวมแล้วแหละมันโอเวอร์กับราคาที่ผมตั้ง ครับอย่างคันนี้ผมตั้งเอาไว้อยู่ที่785ก็คือ 785,000 บาท
180,000
ให้ออปชั่นครบแบบนี้
อ๋อ
โช้คทำแล้วทุกอย่างสีทำแล้วก็เอาว่า
อืม
ยิ่งกว่ารถใช้เอง
อืม
ถ้าตามคอนเซ็ปต์ผมเองรถใช้เองเรารู้ว่าไหนไม่ดีเราก็จะแค่เปลี่ยนแต่อันนี้เราก็อยากทำให้มันดีกว่าที่คนอื่นไปใช้
ครับ อืม
ให้คนอื่นไปใช้เขาก็จะได้สบายใจซึ่งก็ทำให้ครบหมดแล้วแต่เดี๋ยวผมบอกหมดทุกครั้งว่ามันคือรถเก่าครับมันมีโอกาสที่บางตัวเราไม่ได้เปลี่ยนแบบ 100% อยู่แล้ว งั้นบางอย่างมันก็อาจจะมีบ้างแต่เราทำเท่าที่ทำได้หมดละอะไรที่ต้องทำเนี่ยเราทำหมดละ
อืม ทีนี้เงื่อนไขในการรับประกันหลังจากเราได้เอารถไปแล้วนี่มีการดูแลอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพวกในส่วนที่ accessory เสริมที่ใส่เข้าไปเนี่ยพวกนี้อย่าง ARB เนี่ยรับประกัน3ปีอยู่แล้วแต่อย่าง option ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยที่ของพวกของ Asia Camper ใส่เข้าไปเนี่ยรับประกันให้ปีหนึ่งพวกเครื่องช่วงล่างอย่างเงี้ยก็รับประกันให้3เดือนนะครับ
อืม ก็เรียกว่า มีอะไรก็มาปรึกษาคุณอาจได้เนาะ
ได้ครับก็เหมือนกับ เราก็ช่วยดูแลแหละเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใครนั่นก็เหมือนเพื่อนกันที่ใช้รถนะครับแต่ก็อันเนี้ยเราก็ทำไว้ให้ใครอยากพร้อมอยากเอาไปลองใช้ซื้อไปใช้ได้เลย จะได้สบายใจ
อืม
ทีนี้มันมีนิดนึงนะมันเป็นเรื่องเกียร์ธรรมดาแต่ถ้าใครอยากเอาไปทำเพิ่มเป็นออโต้เขาก็มีอู่ที่รับแปลงจากเกียร์ธรรมดาเป็นออโต้ครับ
ก็ปรึกษาคุณอาจได้
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาจมากเลยนะครับ
ยินดีครับ
ถือว่าแบบว่า เป็นการเปิดโลกทัศน์ในมุมมองอีกอย่างนึงคือว่าเราเคยเห็นแต่ Volkswagen สวยๆวันนี้ เราได้เห็นรถ โม่งน้อยเนาะ และก็ตกแต่งแบบเรียบง่าย ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ
ครับ
ขณะครับถ้าเกิดสมาชิกสนใจนี่มีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
อ๋อมีครับ ก็หลักๆมาที่ Asia Camper ได้เลยอยู่ตรงท่าน้ำนนท์ search เข้าไปใน Google นะครับ Asia Camper Outdoor Shop
อ่า
หรือจะ add ไลน์มาที่ Line
ครับ
@AsiaCamper
อืม
หรืออยากจะไปดูผลงานของเราใน YouTube ในช่องพี่สิงห์ก็มีผลงานจาก
ครับ
Asia Camper เช่นกันนะครับ ก็แวะเข้ามาดูหรือจะสอบถาม และที่ Accessory ของเราก็มีครับ
โอ้มีเรียกว่ามาที่นี่ครบ
จบ
จบทุกอย่างเลยนะครับ
เรื่อง Camper Van
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุณอัดกับผมพร้อมที่จะตอบนะครับวันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่หลา
ขอบคุณครับ พี่สิงห์